Preview.
สวัสดีค่ะ พบกับน้ำพึ่งได้นะคะ ที่ช่อง Honey Channel ค่ะ แล้ววันนี้ค่ะเพิ่งอยู่ในงาน Motor Show นะ สองพันยี่สิบสอง ค่ะ และอีกหนึ่งพระเอกของเราในงานวันนี้นะคะ นั่นก็คือเจ้าตัว เอส ยู วี Next Gen Everest ค่ะเพื่อนๆ นี่ สำหรับคันที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะ เป็นเจ้าตัว Everest Titanium Plus ขับเคลื่อน สี่ ล้อค่ะ เรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปของ Ford เลยนะ มาในราคาค่าตัว หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทค่ะ นี่สำหรับคันนี้นะคะ มาพร้อมเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ Bi-Turbo ค่ะ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้า และแรงบิดที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรค่ะ นี่อยากให้เพื่อนๆดูรูปโฉมนะเพื่อนๆ เขาจะแบบอิงประมาณแบบ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ เลยก็ว่าได้ค่ะ นี่ดูได้จากไฟด้านหน้าค่ะ Ford ทำการใส่ไฟตัว C แบบนี้นะคะ เป็นไฟ Matrix แอล อี ดี ค่ะ นี่ และสิ่งที่สำคัญในตัวนี้นะเพื่อนๆ ไฟหน้าค่ะจะเป็นระบบอัจฉริยะเลยนะเพื่อนๆ เพราะว่าปรับสูงต่ำได้ตามความเร็วของรถเลยค่ะ มาที่กระจังด้านหน้าค่ะ นี่ รูปโฉมใหม่นะ ถ้าเป็นในตัว Titanium Plus นะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะเป็นเป็นโครเมียมแบบนี้นะคะ นี่เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถค่ะ มาพร้อมกับโลโก้ Ford แบบนี้แบบใหญ่ๆเต็มๆเลยนะ และกล้องนี่ ตัวนี้นะใส่กล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ กล้องรอบคันเลยนะ ที่หลายๆคนอยากได้เนาะ มาดูด้านหน้าค่ะ นี่ก็จะมีเรดาร์ให้กับตาด้วยนะคะ แล้วก็เป็นเซ็นเซอร์ด้านหน้าถึง หก จุดด้วยกันค่ะ มาดูรอบๆคันนะ ถ้าดูจากรูปโฉมภายนอกนะ ก็จะเป็นเป็นเหลี่ยมเป็นสันเป็นมุมให้มิติที่สวยงามมากๆ เพิ่มความหล่อให้กับรถเลยนะคะเพื่อนๆ ไล่มาดูที่ด้านข้างค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะ คิ้วล้อนะ ก็มีมาให้กับโรงงานแล้วนะเพื่อนๆ มาพร้อมกับยางแล้วก็แม็กตัวนี้ที่มาจากโรงงานนะคะ เป็นขอบ ยี่สิบ ค่ะ ลายแม็กแบบใหม่สวยเนาะ ไป ในส่วนของด้านข้างนะคะ อย่างที่บอกไปต้นคลิปเนาะว่าเป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ Bi-Turbo นี่ ตรงนี้นะคะ ก็จะมีเป็นแก้มข้างนะคะ เขียนว่า สองจุดศูนย์ Bi-Turbo ด้วย ไล่มาอีกหนึ่งจุดค่ะ กระจกมองข้างเป็นโครเมียมแบบหรูหราเลยนะเพื่อนๆ แต่ตรงนี้นะคะจะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้ด้วยเห็นไหม แล้วก็จะมีในจุดของไฟส่องสว่างนะคะ แล้วก็มีตรงนี้ เป็นจุดบอดเนาะ blind spot
Blind spot
โอเค มาด้านข้างค่ะ เหมือนเดิมกุญแจ keyless นะคะ ไม่ต้องพกกุญแจจับอย่างนี้ก็เปิดได้เลยค่ะ มีอักษรไทเทเนียมให้เรียบร้อยนะคะ บันไดข้างเป็นแบบใหม่ในแบบฉบับของ Next Gen Everest ค่ะ ราวหลังคาสีโครเมียมนะคะ ไล่มาดูที่ด้านหลังค่ะ ในรูปแบบของไฟนะ Everest ทุกรุ่นที่เป็น Next Gen Everest นะเพื่อนๆนี่ ไฟแบบโดดเด่นมากๆ ดูดิ จะเป็นรูปโฉมแบบนี้เลยนะ พร้อมกับตัวอักษร Everest แบบนี้ค่ะ ให้ความ Luxury แล้วก็สวยมากๆ แล้วก็ยังมีกล้องหลังด้วยนะเพื่อนๆ ในส่วนของด้านหลังนะ ก็จะมีเซ็นเซอร์มาให้ครบเลย พร้อมระบบเตะปิดเตะเปิดอัตโนมัติค่ะ ซึ่งในเวอร์ชันใหม่นี้นะเพื่อนๆ เอ่อ เวลาปิดเปิดอ่ะ ก็จะมีความเร็วขึ้น แล้วก็ปรับองศาของฝากระโปรงได้ด้วยค่ะ ดูด้านในกัน มาในส่วนของด้านในนะ ความ luxury ก็ยังไม่หมดนะเพื่อนๆ ดูได้จากเบาะดูสิ โอ้โห อันนี้คือเป็นเบาะหนังชนิดแบบดีเลยนะเพื่อนๆ แล้วก็เดินได้เล่นลายของเบาะได้สวยมากค่ะ ประตูด้านข้างนะคะ ก็มีการตกแต่งอย่างดีเลย นี่สำหรับคันนี้นะ อย่างที่แจ้งไปค่ะ นั่นก็คือเป็นเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนะ ซึ่งในเวอร์ชันนี้ค่ะ Ford ใส่เป็นเกียร์ไฟฟ้ามาให้ด้วย เรียกว่า e-shifter นะคะ มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าใส่มาหมดแล้ว อะไรที่ลูกค้าต้องการในเวอร์ชันนี้จัดเต็มเลยค่ะ มาส่วนของด้านหน้าเนาะ นี่ หน้าจอขนาด สิบสอง นิ้วแบบสัมผัสนะเพื่อนๆ ตรงนี้นะมีความพิเศษมากๆเลย สามารถปรับแอร์อิสระแยกซ้ายขวาได้นะ Apple CarPlay Android Auto นะคะ สามารถเชื่อมต่อได้ทันทีแบบไร้สายแล้วก็แบบรวดเร็วด้วยนะ มาพร้อมกับ Ford Pass Connect ด้วยค่ะ จุดเด่นเลยนะ Ford Pass Connect ที่ Ford ชูขึ้นมานะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับลูกค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นสั่งสั่งสตาร์ทรถ สั่งเปิดแอร์ สั่งเช็คระยะ หรือดูพิกัดของรถได้นะคะ ว่ารถคันนี้อยู่ที่ไหนกันบ้าง นี่ ห้องโดยสารก็สวยนี่เห็นไหม แต่งเป็นแดเป็นแนวแบบว่าดำเงานะคะ แล้วก็มีช่องแอร์สวยงามมากๆ ที่สวยไม่แพ้กันนะ นั่นก็คือเจ้าตัวหน้าจอด้านหน้านะคะสำหรับในส่วนของหน้าจอด้านหน้านะ จะเป็นหน้าจอขนาด สิบสอง นิ้วเช่นกันค่ะ มีภาพสีนะคะ เป็นแบบ Full เอช ดี เลยก็ว่าได้ แล้วก็ลูกค้านะสามารถเลือกฟังก์ชันที่ชอบใช้งานเนาะมาอยู่ที่หน้าจอได้ด้วยค่ะ นี่ มาพร้อมกับพวงมาลัยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นจุดเด่นของ Ford อยู่แล้ว ในตัวนี้เราก็ยังคงไว้นะคะ แล้วก็เป็นฟังก์ชันต่างๆ ที่อยู่หน้าพวงมาลัยเนี่ย ก็เรียกได้ว่าตัวท็อปอะมีอะไรก็ใส่มาเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ มาอันนี้ก็จะเป็นเบาะไฟฟ้านะ ปรับได้แปดทิศทางด้วยกัน พวงมาลัยปรับได้สี่ทิศทาง แล้วก็ในนี้นะ จะมีถุงลมนิรภัยถึงเจ็ดลูกด้วยกันค่ะ อยากให้ดูด้านบน หลังคา Panoramic Moonroof นะคะ ก็ยังมีมาให้เหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ ในส่วนของทางด้านนี้นะ ก็จะเป็นระบบการขับขี่ค่ะ มีเป็น part time นะเพื่อนๆ สามารถปรับ สอง ปรับ สี่ หรือเป็น four low ได้เลยค่ะ แล้วก็ในระบบของ ที เอ็ม เอส ในตัวท็อปนี้นะคะ ก็มีให้มาถึง หก โหมดค่ะ และเทคโนโลยีที่ช่วยในการขับขี่นะ เฉพาะในตัว Titanium Plus Bi Turbo นี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของ Adaptive Cruise Control ค่ะ แบบ Stop and Go นะคะ แล้วก็ระบบควบคุมรถนะคะ ให้อยู่ในช่องทางค่ะ เปิดปิดไฟสูง อัจฉริยะค่ะ ระบบเบรกอัตโนมัติ พร้อมจับคนเดินถนนนะ เตือนการชนด้านหน้าด้วยค่ะ รวมถึงระบบช่วยควบคุมรถนะคะ หลังจากการชนนะ ช่วยเตือนเมื่อออกนอกเลน ช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนค่ะ ตรวจจับจุดบอด พร้อมตรวจจับขณะออกจากช่องจอดค่ะ และแน่นอนกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะ แล้วก็ยังมีระบบป้องกันการชนค่ะ เมื่อถอยหลังค่ะ ระบบช่วยหักพวงมาลัย ระบบช่วยจอดอัตโนมัตินะคะ และระบบตรวจจับลมยางค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับระบบต่างๆที่ Ford มีมาให้ในตัวท็อปนี้นะ กับในราคาค่าตัว หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นสี่พัน บาท เรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะ จะเป็นเจ้าตัว เอเวอเรสต์ เนาะหรือเป็น Ford รุ่นไหนก็สามารถติดต่อพึ่งมาได้ค่ะ ตอนนี้นะคะ เปิดให้รับจองเรียบร้อยแล้วนะ อยากได้คันไหน อยากได้ก่อนอะไรก็ติดต่อกันมาได้ที่เบอร์ทางด้านนี้นะคะ เดี๋ยวโอกาสหน้าค่ะ จะมีรุ่นไหนมารีวิวให้กับเพื่อนๆอีกโปรดติดตามค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ